บัดนี้ก็ถึง การเข้าพรรษา ให้ทำบุญทำทาน ก็รักษาศีลจักน้อย อันก้าวก็ก้าวอันให้น้อยลงพะนะบ่ อันบ่ให้ก้าวหลาย ว่าแต่สิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์เจ้าของประโยชน์ผู้อื่นเรื่อง คิดก็คิดในทางดี อันในร่างกายของเฮา มีเสี่ยวอยู่สองคน อันหนึ่ง ฝ่ายขาวเรียกว่าบุญ อันหนึ่งฝ่ายดำเรียกว่าบาป การให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดี ภาวนาก็ดี เป็นบุญมากมาย บัดนี้ก็ทำบาปมันน้อยลง ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ ทำไม่น้อยลง ยุ่งก็บ่ให้จบเรื่อง ทุกสิ่งทุกอย่างก็คอยอดคอยทนเอา พ่อว่าก็ว่าบ่พ่อว่าก็อย่าจะจมให้ผู้อื่นได้ยินได้ยิน ภาวนาพุทโธพุทโธอยู่เรื่อยๆเป็นโตบุญแล้วล่ะภาวนา ศีลก็คอยรักษาเอา ได้ข้อไหนข้อหนึ่งก็เป็นบุญมาก อันการให้ทาน อันก้อนให้กันทำให้ใจดีให้ไปแล้วก็ดีใจ บุญจึงจะเกิดขึ้นประสันว่า อันภายในร่างกายของเฮาก็ มีแต่ความมืดมน หุ้มห่ออยู่ตลอดเวลา ภาษาบาลีว่า มหาโมนตะโมนเถโลเกโลกันตาทัสสินา ภายในสมองของเราไว้ในนี่มีแต่โมหะพนะความมืดมน อนธการครอบงำอยู่ เรียกว่าอวิชชาความมืดมน บ่เห็นเบื้องหน้าบ่เห็นเบื้องกลางบ่เห็นเบื้องหลัง คืออดีตเฮาก็ บ่ฮู้ ท่ามกลางก็บ่ฮู้อนาคตก็บ่ฮู้เรียกว่าอวิชชา มันคือความมืดมนพลัง การที่เฮาจะทำลายความมืดมนด้วยก็ ภาวนา สิเอาข้อใดข้อหนึ่งก็ได้พุทโธ โทพุท พุทโธ โทพุทจังซี่ก็ได้บุญเมื่อ คอยหัดคอยเดินเราก็ได้ เดินซ้ายเดินขวาก็พุทโธ โธพุท นำจังซี่แหละ อันสุดท้ายก็ขอให้พวกท่าน เจริญ
สาธุ
สุขกายสุขใจนอนก็เป็นสุขเดินก็เป็นสุขกินก็เป็นสุข คิดอันใดก็ให้ได้อันนั้นคิดทองก็ให้ได้ทอง คิดคำก็ให้ได้คำ
สาธุ
คิดอยากได้รถก็ให้ได้รถ
สาธุ
อันนี้ศีลต่างๆเนี่ยเป็นหน้าที่ของข่อย ใช่ใช่